อีใสกูเคยเตือนมึงแล้ว ให้มึงลดลาเข็นฆ่าผู้คน
บ่ได้แล้ว
แต่มึงบ่ฟังความกู ถ้ามึงบ่ตาย มึงต้องหนีออกจากหมู่บ้านของกู
กูอยู่ไม่ได้แล้ว บักคอง บักคอง มึงก็เห็นกู บักคอง บักคอง มึงก็เห็นกู บักคอง มึงไม่ปัญญาซ้ำนี่บ่วะมึงเฮ็ดกูได้ซ้ำนี่บ่ฮะ บักคงบักขาจิ มึงมีปัญญาซ้ำนี่บ่บักคงเอ้ย คงเอ้ย มึงไม่ปัญญาเห็นกูซ้ำนี่บ่วะ
มีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านของเรา
เอออย่างนั้นกำนันก็ต้องบอกลูกบ้านเรานะให้สังเกตสังกาช่วยกัน
ครับ ครับ
ถ้ามันมีอะไรผิดปกติก็รีบให้มารายงานกำนัน
ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะบอกลูกบ้านผม
เออ ลูกเบลต้องระวังตัวนะลูกนะ
ค่ะพ่อ พี่เบิ้ม
อืมว่าไงคุณหนูเบล
เราต้องบอกคนของเราแล้วก็ชาวบ้านให้ระวังตัวด้วยนะ เพราะว่าเพราะว่าช่วงเนี้ยได้ยินข่าวว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านเรา
คุณหนู คุณหนูไม่ต้องเป็นห่วง เพราะฉันเองเนี่ย ก็เห็นเหมือนกันว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านของเรา แถมชาวบ้านเขายังโจษจันว่าหมู่บ้านเรามีผีปอบอีก
เหรอ
หมู่บ้านเรามันต้องมีอาถรรพ์อะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
แถมชาวบ้านก็ยังโจษจันอีก
พ่อกำนันพ่อเศรษฐี มีโจรกำลังมาบุกบ้านแล้วครับ
อ่ะ
โจร
ระวังนะเราระวังตัว เฮ้ย
เอ้ย
ระวังนะลูกระวังระวังนะลูก ระวังนะ
ยังไงดี ยังไงดี
เอายังไงดีพ่อเศรษฐี
หนูท่านสีระวังตัวด้วย
พ่อท่านเศรษฐี
ลูก ระวังระวัง
พ่อลุงกำนันเราไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดหยุด หยุด เฮ้ยเสือหาน
มีหาน
มา
เฮ้ย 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 มา
ยิง
เฮ้ย เฮ้ย พี่บ้านนายไอ้ ตั้งใจ โอ้ย เก่งจังวะหมู่บ้านอะไรวะเนี่ย
นี่ พี่เหิม พวกเราสู้มันไม่ไหว ใช่ มันเก่งมากพี่
อะไรวะ ก็ไอ้แค่ชาวบ้านธรรมดา พวกมึงยังไม่มีปัญญาอีกเหรอวะ
มันไม่ธรรมดาอย่างที่พี่เหิมคิดนะครับ
ใช่พี่
ผมไม่ได้พูดชาวบ้านเนี่ยเรียกมันว่าเสือหาญเสือหาญแล้วพี่
ฮะ
เสือหาญ
เสือหาน ที่มึงหายหน้าไปเนี่ย เพราะมึงมากบดานอยู่ที่นี่นี่เองไอ้เสือหาน <laughs> ดี มึงกับกูได้เจอกันไอ้หาน พวกเองระวังหน้าระวังหลังให้ดีนะเว้ย ไอ้คิม ข้าอยากจะให้เองไปตามไอ้เสือแมนกับพวกมาหาข้าด่วน ข้ามีบัญชีเก่าที่ต้องสะสาง แล้วก็จะปรึกษาเรื่องปล้นในครั้งนี้ด้วย
ครับพี่เหิม
ไปรีบไป
โยมข้าปวดเยี่ยวข้าขอไปเยี่ยวก่อนได้ไหม
เออไป
ผมครับพี่
โอ้ยไม่ไหวแล้วตรงนี้แหละ
ไอ้เข้ม คราวนี้ถึงเวลาแล้ว ที่ข้าจะต้องสะสางบัญชีเก่าไก่เสือหาน
ครับ
แล้วก็เรื่องการปล้นเศรษฐีในครั้งนี้ พวกเราอิ่มกันแน่
ดีพี่ ดีพี่เหิม ผมอยากรวยมานานแล้ว <laughs> ที่สนุกแล้วเนี่ย <laughs>
เฮ้ย ไอ้
ครับพี่
เอ็งไปดูไอ้ชีสิวะทำไมมันหายไปนานผิดสังเกต
อืมจริงด้วย
ครับพี่เหิม
โอ้ย
ไอ้แม่น้องรัก
สวัสดีครับพี่เหิม
เออ ดีใจเว้ย เฮ้ยไอ้แมนข้ามีเรื่องจะปรึกษาหน่อย พวกข้าจะมีการปล้นครั้งใหญ่ นะในหมู่บ้านนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ข้าจะสะสางบัญชีแค้นเก่า ไอ้เสือหาน ข้าอยากให้เองมาช่วยข้า
ยินดีครับพี่เหิม เราเคยร่วมเคียงบ่าเคียงไหลกันมา ข้ายอมพลีชีพเพื่อพี่เหิมได้อยู่แล้ว
อืมดีไอ้น้องรัก ดีมาก ขอบใจมาก
ร้อนกูทุกทีเลยมึงชิดไอ้ห่า
กูจะกินพวกมึงมันทุกคนเลย
หายแล้วไอ้ชิดไอ้ชิดโดนปล้นนะ เหิม เหิมหายแล้วชิดเหิม
ไอ้ชิดพี่ เฮ้ยไอ้ชิดกูจะกินพวกมึงมันทุกคน เฮ้ยจัดการมันจัดการมัน พวกมึงกูจะกินพวกมึงให้หมด ทั้งไอ้ฝรั่งดองด้วย
ไอ้เข้ไอ้แมนจับมัน
เข้ามา
เฮ้ย เฮ้ยอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
พวกเองจับไว้แน่น อีนี่แรงมันเยอะ พวกเองเอามันไม่อยู่หรอก เดี๋ยวข้าจะใช้วิชาอาคมจัดการกับมันเอง
สะใจเว้ย สะใจเว้ย ไง ไงเป็นไงมึง
พวกเราไม่ต้องมาสนใจเรื่องปอบมัน ภารกิจเราต้องปล้นบ้านเศรษฐี อย่าให้มันเหลือแม้แต่แดงเดียว และอีกอย่างหนึ่ง ข้าจะคิดบัญชีแค้นกับเสือหานด้วย ไป
ลูกแก้วจ้าแม่ โอ๊ยเหนื่อยเดี๋ยวหนูอ่ะเอาน้ำไปให้พ่อกูกินหน่อยนะลูกนะได้จ้ะแม่พ่อเขาจะได้ไม่เหนื่อยนะลูกนะ เก่งมากลูก จ้า เก่งมากลูกไป พ่อ พ่อ กินน้ำก่อนจะได้ไม่เหนื่อย
ขอบใจมากลูก หายเหนื่อยเลย วันเนี้ยเดี๋ยวพ่อเสร็จจากงานเนี่ย เดี๋ยวพ่อเข้าไปในเมืองนะ
จ้ะพ่อ
หนูอยู่บ้านน่ะดูแลแม่ด้วย
ได้จ้ะพ่อ
ดีมากลูกดีมาก
โอ้ยเป็นไงลูก พ่อกินน้ำเหรอ พี่ เดินทางดีๆนะ ระวังตัวด้วยนะพี่
เสือเหิม ปล้นไป
ไป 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 ไปจอดบ้านแล้ว ไปไปไป เฮ้ย มีอะไรไหม
เห็นมีอะไรเลยวะ
บ้านนี้ไม่มีอะไรเลย ไป
ไปบอกลูก
ช่วยด้วย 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 ปนมาช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทองทองจะขึ้นมาเอาทองมาทองขึ้นมา
ดีมาก โอ้ ขนาดชาวบ้านมันยังรวยขนาดนี้
ใช่
แล้วบ้านเศรษฐีจะขนาดไหนวะ งั้นเราไปปล้นบ้านเศรษฐีต่อเว้ย ไป
ไป
ท่านเศรษฐี
ว่าไงกำนัน
ผมได้ข่าวว่าโจรก็มาปล้นบ้านท่านเศรษฐีนะ
เออช่วงนี้ดู เหตุการณ์ในหมู่บ้านเรามันผิดปกตินะ น่าจะมีอะไรสักอย่างเอาอย่างนี้แล้วกันลูกเบล ลูกเบลไปเอาสมบัติ ที่พ่อเก็บไว้เอามาให้พ่อเดี๋ยวพ่อจะมาแจกหลานนะ
ค่ะพ่อ
เออหลานมาด้วยมามามาหา เอาลูกอ่ะเอาเก็บไว้ให้ดีนะลูกนะเก็บไว้นะ เออเอาเก็บไว้นะ เอาเก็บไว้อืม เก็บไว้นะลูกเออเก็บไว้ เอาที่เหลือเราก็เอาไปเก็บไว้ให้ดีนะอย่าให้ โจรมันเห็นนะเอาไปเก็บไว้
คงเก็บไม่ทันแล้วมั้งท่านกำนัน <laughs> เฮ้ย ปล้นอย่าให้เหลือแม้แต่แดงเดียว
เฮ้ยทำไงดี
มาดิแบ่งแบ่งกัน
เฮ้ย เดี๋ยวของฉันไป
เอามา อย่าไปเว้ย
เอาไป
เฮ้ยไปวะสงสัยจะไม่ได้ท่าแล้ว แบบนี้ไม่ไหว
พวกอีเหิมนี่วะ ต้องรีบไปบอกเสือหานซะแล้ว
โอ้ย ลูกแก้ว
พี่กลับมาแล้ว
พ่อกลับมาแล้วซื้อของมาฝากจ้ะ
โอ้อะไรเนี่ย
เสื้อใหม่เสื้อใหม่
โหดีใจจังเลยพ่อขอบใจนะจ๊ะ
เป็นไงบ้างอยู่อยู่บ้านเป็นไง
พี่หานพี่หาน ไม่ได้เรื่องซะแล้ว สงสัยเสือเหิมมาปล้นบ้านเศรษฐีมั้งเราต้องไปดูกัน
ไอ้เสือเหิมอีกแล้วเหรอ พลอยกับลูกแก้ว
จ้ะพ่อ
รอพ่ออยู่บ้านนะพ่อไปธุระกลับมาเป็นกัน
ได้แต่พ่อเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ดูลูกดีๆ ระวังตัวด้วยนะ
พี่ระวังตัวด้วย พี่ ดีๆจ้ะ
หยุด หยุด พอได้แล้ว
ไอ้เสือหาน
ไอ้เหิม ไปเจอกันตั้งหลายปี นิสัยมึงยังเหมือนเดิมเลยนะ
ไอ้หาน เอ็งไม่ต้องพูดอะไรมาก บัญชีเก่าที่ค้างกันอยู่ มาสะสางให้จบสิ้นกันวันนี้เลย
ได้เลยไอ้เสือเหิม
ไอ้คิม มึง ไอ้ฮะ สู้ต่อไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้
กูฮู้กูเห็น เรื่องเล่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเฮา ที่มีคนล้มตาย กูเคยบอกพวกสูแล้ว พวกสูก็บ่เชื่อกู ว่าอีใส มันเป็นปอบ อีใสมันมาอาศัยในหมู่บ้านของเฮา มันมาเป็นปอบ มันไปเล่นของใส่ในแนวทางที่ผิด ของก็เลยเข้าตัวมันกูบอกอีใสแล้วมันก็บ่เชื่อกูกูก็เลยกำจัดมัน เพื่อหมู่บ้านของเฮาให้มีความสงบ ต่อจากนี้ไป หมู่บ้านของเฮาสิบ่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นอีก
ขอบใจอาจารย์คงมากนะครับ ที่มาช่วยหมู่บ้านของเรามีความสุข
เออกำนันตอนนี้หมู่บ้านเราอ่ะปอบก็โดนอาจารย์คง กำจัดไปแล้วนะโจรผู้ร้ายก็ไม่มีแล้ว ต่อไปคงจะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะ
ครับ
แล้วลูกบ้านทุกคน เอ่อใครมีอาชีพการงานอะไรก็ไปทำก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะเพราะว่า หมู่บ้านเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขแล้วไม่ต้องกลัวอะไรนะใครมีอาชีพอะไรก็ไปทำกันนะ
ต่อจากนี้ไป สิบ่มีเรื่องเล่า แบบนี้ เกิดขึ้นอีกเพื่อฮ่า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 
ดัง